อ่ามาที่ข่าวของหนุ่มเชนธนา
ค่ะ
น้องปันปันแล้วก็สาวต่ายนะฮะ เชนธนานักร้อง อาร์ เอส หลังจากที่เรารู้ๆกันอยู่ว่าเขาเนี่ยนะเคยคบหาเป็นแฟนกับคุณต่าย
ค่ะ อืม
คุณต่ายดาราช่องเจ็ดแล้ววันหนึ่งเขาก็มาเลิกกันไป แต่ว่ามีช่วงหนึ่งเนี่ยช่วงที่คบกับคุณต่ายเนี่ยเชนเขาบอกเขาปลื้มน้องปันปัน น้องปันปันคนเมื่อสักครู่เนี้ยที่เป็นลูกของพี่ป๊อกปิยธิดาในเรื่องลัดดาแลนด์อ่ะอืม
ค่ะ แล้วก็ปลื้มมากถึงขนาดที่โดนจับตามองเลยว่า เอ๊ะ ปันปันเนี่ยเป็นมือที่สามทำให้เชนเลิกกับต่ายหรือเปล่า
เพราะฉะนั้นแทนที่เราจะไปถามเชน
ถามปันปัน
ต้องมาถามปันปัน
ถามปันปันว่าก่อนที่จะไปเรื่องเชนมาเรื่องก้าวก่อน
อ๋อมีเรื่องกับผู้ชายเรื่องก้าวด้วย
มีเรื่องผู้มีเรื่องก้าวจิรายุค่ะ คือคู่เนี้ยเขาเล่นโฆษณาด้วยกันนะคะ ก็เลยมีข่าวว่าก้าวอ่ะจีบหรือเปล่า
อืม
ซึ่งปันปันบอกว่าโอ๊ยก้าวไม่ได้จีบนะ ไม่จริงเลยเราอ่ะเป็นเพื่อนร่วมงานกันเฉยๆออกงานด้วยกันค่ะ หลายคนมองว่ารับงานคู่กันไงมันก็เลยแบบเอ้ยกิ๊กกักกันอย่างนี้
เออ
เขาบอกไม่เกี่ยวเป็นความบังเอิญมากกว่า จริง ๆ แล้วคุยกันเรื่องงานถ่ายหนังด้วยกัน คนก็คิดไปเองไม่มีอะไร คุณแม่ไม่ว่าด้วยกับข่าวที่เกิดขึ้น แม่ก็แค่บอกว่าให้ระวังตัว ถ้าเขามาถามอะไรก็ตอบจริง ๆ เขาก็เข้าใจเป็นผู้ใหญ่แล้วล่ะอืม
อืมอ่ะในเรื่องของพี่เชนธนานะฮะที่มีข่าวว่าเฮ้ยพี่เชนธนาเนี่ยไปจีบน้องปันปันหรือเปล่าปันปันก็บอกว่าไม่มีพี่เชนเนี่ยไม่มีนะฮะอายุห่างกันรู้จักกันไหมก็รู้จักกันแล้วข่าวที่ว่าหนูทำให้เขาเนี่ยกับแฟนต้องเลิกกันนั้นเนี่ยตอนแรกหนูก็ยังไม่รู้เลยว่า พี่เชนเนี่ยมีแฟนอยู่แล้ว
อ้าว
ไม่รู้ด้วยนะฮะเพิ่งมารู้ตอนข่าวออกมาและยืนยันว่าพี่เชนเนี่ยไม่ได้จีบหนูนะฮะเขาคิดกับเราแบบน้องสาวเท่านั้น
อ๋อ
อันนี้เป็นความคิดของปันปันนะจ๊ะ
แต่ความคิดของเชนล่ะ
อันนี้เราไม่รู้แต่เราคิดว่าเชนไม่ได้จีบปันปันหรอกเขาคงปลื้มอ่ะปลื้มว่าเป็นเอิร์นนะน้องเขาน่ารักแสดงเก่งอ่ะ
อืม เชนอ่ะ
อืม
คงไม่อยากติดคุกอ่ะ
ใช่แล้วก็
เพราะว่าปันปันเนี่ยเพิ่งมสามม
แล้วเชนก็ไม่อยากเป็นอมตะด้วย
อ๋อ
คนก่อนเขาอายุมากกว่าปันปันบล่ะเอ้ยคนก่อนอายุมากกว่าเชนอีกนะ
เออเชนอาจจะชอบผู้หญิง ต่ายอ่ะต่ายอายุมากกว่าเชนนะจ๊ะอ่ะงั้น
อืม อืม